สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอาคลิปนี้ครับ พามาดู mu ห้าเจ็ด นะครับผม ลากผาน สี่ครับพี่น้องผานสี่ยี่สิบหกนิ้วครับ ผานสี่โค้งสี่ยี่สิบหกนิ้วนะครับโอ้ยเพียงเขาเลยครับ ลากได้สบายๆครับเกียร์โลซี เพียงหัวเขาครับ เนี่ย เกือบหัวเขาเลยครับ ได้เลิกตืบ เนี่ยผานสี่ยี่สิบหกนิ้วครับ รุ่นนี้ถ้าแต่งได้นี่สุดจริงครับ แต่งมาใส่ได้เลย น้ำหนักได้ครับลากผานยังไงเนี่ยสบายครับ ปวด ปวดปวดปวดเลย อืมไงแห้ง แห้งดีครับ รถถาความแห้งมันได้ครับเฮาบ่ค่อยได้เลียขาด นะครับพอบ่ได้เลียขาดขาดก็สิบ่ค่อยเบิดดูครับรุ่นนี้ ส่วนใหญ่ถ้าเดิมๆก็สิเจอปัญหาเรื่องประสบปัญหาเรื่อง อ่าคาดเบิดนะครับ เพราะว่าหยังคือ ไปซ้ำหนึ่งเนี่ยก็เลียขาดจังซี่นะครับมันก็เลย อ่าเฮ็ดให้คาดมันใหม่แผ่นคาดใหม่ก็เลยเฮ็ดให้คาดเบิดไว้นะครับ แต่ว่าถ้าแต่งได้แต่งถึงนี่ก็ ผมมาสำหรับผมเลยโดยส่วนตัวนี่คือสำหรับผมนะผมมาแต่งมาใส่ได้ครับ ถ้าเขาแต่งเป็นแต่งได้คือผมว่าสบายสบาย เป็นรถอ่าตัวเริ่มต้น ที่ดีครับสำหรับคนที่งบบ่หลายเนาะ มันก็ คุณซูซีก็ เอ็ม เจ็ดสิบ นะครับ ยางหลังหน่อยกว่าซื้อ เพราะว่าน้ำหนักดี มาไถให้ รัดดินนี่ได้สบายครับ นี่เป็นเกียร์โลสามครับไปแห้งบ่ได้เพราะว่า มันมีตัว ตัวยางเก่า เดี๋ยวสู่ขาดครับเอ้ย เบิ่งความลึกครับ ขอต่อ ยางนี่พวดพวดเลยครับเป็นต่อยางใหม่ครับ ถ้าไปเกียร์สูงนี่สู่อาจขาดได้ครับ อันนี้เพิ่มหนาดินซื่อครับลอกหนาดินมาถม อ่าที่มันเริ่มเล่นหน่อยครับ บ่ให้มันอันนี้แห้งครับก็บ่ถึงกับว่าปรับหาบ จะได้พี่น้องความลึก ใส่ได้เลย แห้งนี่เรือๆได้พี่น้องเสียงฟังเสียงฟังอันนี้สบายสบายเดี๋ยวผมพาชมด้านหน้าครับ เดี๋ยวให้พาฟังเสียงครับ ว่ากำลังเนี่ยฟังจากเสียงเครื่องยนต์ก็รู้ครับว่ากำลังเหลือหรือบ่เหลือนะครับ อ่าลากผาน สี่ ยี่สิบหกเนี่ย นะครับ ตัวใดที่มัน ต้องปรับแก้เฮาก็ปรับแก้ได้ครับ รถ เกียร์โลสี่ครับ รอบประมาณพันหาครับผม ไปได้สบายๆครับ ถ้าน้ำเดิมถ้าพูดได้ว่ามันมันขับแล้วมันเมื่อยเฮาก็เพิ่ม อ่าความแรงให้มันได้ครับรถ ทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถปรับแต่งได้ครับ อย่าไปซีเรียส ผมบ่เชื่อว่าแบบรถเดิมเดิมมาเลยมาเลยนี่แบบว่าแห้งๆเนี่ย ผมบ่เชื่อครับสุดท้ายก็ต้องมา อ่าปรับแต่งกันใหม่คือเก่าสำหรับรถไถนะครับ ผมบ่เชื่อว่าขับเดิมๆสิจบนะครับ ก็ สบายครับ mu ห้าเจ็ด บ่ขี้ร้ายนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับถ้าเข้าใจการใช้งานหรือว่า อ่าการปรับแต่งปรับจูนนู่นนี่นั่นนะครับ เฮาก็ถ้าว่ารถมันบ่แห้งเฮาก็ปรับคนเข้าหารถครับ สุดจัดเลยครับรุ่นนี้ มันก็แห้งพอตัวของมันครับสำหรับห้าเจ็ด น้ำหนักดีล้อแทบบ่ฟรีเลยครับ สังเกตว่าควันนี่แทบสิบ่อันนี้เลยครับแทบสิบ่เห็นบ่มีให้เห็นเลย ถ้าเดิมๆก็อาจสิเมื่อยจักหน่อยครับ มันก็ เอาว่ามันทนบ่มันก็ขึ้นอยู่กับผู้ใช้ล่ะครับรถก็ได้ <laughs> ขึ้นอยู่กับการดูแลบำรุงรักษานำครับ เป็นดินใหม่ครับตัวนี้เป็นดินอ่าป่ายางเนาะหากยางก็ค่อนข้างหลายครับ เดี๋ยวเบิ่งตอนดันนำครับว่ารุ่นนี้จะ อ่า แห้งส่ำใดนะครับเบิ่งการดันการ อันนี้ของเขาครับ ก็ผู้ใด เฮ็ดหน้าน้ำหน้าหยังก็อย่าไปเล่นมันครับมันหนักรุ่นนี้ แนะนำเป็นรถรุ่นเร็วนะครับ แต่ว่าปัจจัยหนึ่งนะครับ รถนี่มันสิแห้งบ่แห้งมันก็ขึ้นอยู่กับ อ่าคนขับนำนะครับ ซึ่งนี่ครับถ้าเป็นงานดันก็บ่ปานใดครับบ่ทันเก่งเรื่อง control บ่ทันเก่งนะครับ ถ้ามือเขาเร็วนี่เรื่อง control เก่งมันก็สิหอบดินได้หลายครับ เฮ็ดให้กำลังรถบ่ตกนะครับผม ก็ถือว่าแห้งดีนะครับในระดับหนึ่ง ถือว่าใช้ได้เลยล่ะสำหรับผมแต่ว่า ในคลิปในการดันอาจสิบ่แห้งปานใดเนาะเพราะว่ามันก็ เอาง่ายๆล่ะผู้ขับก็บ่ทัน คืองานดันบ่บ่ทันเป็นนะครับเว้าตรงๆเลยว่าบ่ทันเป็น นะครับ ก็เลยอาจจะมี อ่ารถ กำลังตกแน่นะครับเพราะว่าเลี้ยง control บ่บ่ทันบ่เป็นนะครับ อ่านให้บอกที่จริงอ่ะการดันดินนี่เขาสิบ่ตักเขาสิบ่ตักบาทเดียวแบบนี้ครับ เดี๋ยวสิให้เบิ่งผู้เฮ็ดเป็นเนาะ อันนี้เฮ็ดได้ครับผู้อื่นเฮ็ดเป็นเห็นบ่นี่เขาสิค่อยๆตักตักมาเรื่อยๆครับ เขาสิค่อยๆตักตักมาก่อนนะครับ ถ้าคนเฮ็ดเป็นนะครับ มันก็ จังได๋ล่ะหนึ่งล่ะคือรถมันบ่กินกำลังบ่เปลืองน้ำมันครับ คือเดี๋ยวสิเบิ่งความแตกต่างระหว่างคนที่เอ่อเฮ็ดเป็นกับบ่เป็นเนาะ เดี๋ยวสิเบิ่งตอนตักดินที่แรกเอาถอยหลังไปจังซี่นะครับ โอ้ปวด ครับ เขาสิเบิ่งการตักดินครับนี่เห็นบ่เขาสิบ่ปักลงเทื่อเดียวนะครับ เขาสิค่อยตักตักไปเรื่อยครับ เดี๋ยวสิเบิ่งคันนี้บาดนี้ มันมันกำลังรถถามมามันอันนี้บ่มันก็ขาผู้ขับบ่อันนี้กับบ่คือบ่อันคือกันครับ เห็นบ่ สิเริ่มตักหลายมาแต่ที่แรกเลย เฮ็ดให้รถกำลังขาดครับบัดนี้ ใจขาดไว้ จะบ่เป็นหยังครับของหมู่นี้ปรับจูนกันได้ครับ คอยเรียนคอยหัดไป ถ้างานไถนี่ได้อยู่แต่ว่างานดันบ่ทันอันนี้ปานใดครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับสไลด์ mu ห้าเจ็ด นะครับก็ถือว่าโอเคนะผู้ใดอยากเล่นก็ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับในการ อ่าทำงานเนาะ นี่ ซึ่งสิว่ามันรถแห้งหรือบ่แห้งผมว่ามันก็ คือคือการขับของเรา <laughs> มันก็มีส่วนนะครับ เอาประมาณนี้ครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ